มาดูในส่วนของโรงพยาบาลพระราม 9 นะครับหรือว่าหุ้น PR9
ครับ
ก็เตรียมจะมีการรายงานผลประกอบการงวดปี 2567 ออกมาในช่วงหลังจากนี้ ก็ใน ระยะอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้แหละนะครับ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยแหล่งข่าวจากทาง PR9 เองก็ได้ระบุเกี่ยวกับแนวโน้มผลการดำเนินงานในงวดไตรมาส 4 ว่าจะมีการเติบโต สูงสุดนะฮะไปที่ระดับ New High เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็ไตรมาสก่อนหน้า ทั้งนี้ก็เป็นผลมาจาก ปัจจัย เรื่องฤดูกาลนะครับก็เป็นช่วงตรวจสุขภาพประจำปี ก็ทำให้มีจำนวนผู้ป่วยนอกหรือว่า OPD นั้นขยายตัวสูง ขณะที่ผู้ป่วยในคือ IPD ยังคงมีอัตราการครองเตียงอยู่ในระดับที่ดี ก็มั่นใจนะครับว่าภาพรวมของทั้งปี 2567 จะมีรายได้จากการให้บริการทางการแพทย์เติบโตเป็นตัวเลข 2 หลัก เมื่อเทียบกับงวดปี 66 ที่มีรายได้อยู่ที่ประมาณ 4,300 ล้านบาท ขณะที่ถ้ามองแนวโน้มของปี 2568 ก็คือปีนี้ ก็จะยังได้เห็นการเติบโตเป็นตัวเลข 2 หลักอย่างต่อเนื่อง ภายใต้กลยุทธ์การพัฒนาความเชี่ยวชาญในการรักษาโรคซับซ้อนหรือว่าศูนย์เฉพาะทางด้านต่างๆ ก็เพื่อยกระดับศักยภาพในการแข่งขันและการขับเคลื่อนการเติบโตอย่างยั่งยืน นี่ก็เป็นในส่วนของแหล่งข่าว
อ่าครับ
นะใน PR9 เอง ขณะเดียวกันมีการคาดการณ์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
ครับก็มีการคาดการณ์นะครับว่าตัวเลขของไตรมาส 4 นะครับก็คาดว่าจะมีกำไรสุทธินะครับกำไรหลักนะฮะอยู่ที่ 212 ล้านบาทก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 13% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และก็เพิ่มขึ้น 2% นะเมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ของปีที่แล้วนะครับดังนั้นจึงมีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรหลักของทาง PR9 นะครับในปี 2017 เพิ่มขึ้นอีก 3% ก็อยู่ที่ระดับ 700 ล้านบาทนะครับด้วยฐานรายได้นะครับ 4,637 ล้านบาท เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับที่มีกำไร อยู่ที่ 558 ล้านบาทนะครับก็เป็นการสะท้อนผลการดำเนินงานของไตรมาส 4 ที่คาดว่าจะออกมาดีนะครับนอกจากนี้นะมีการคาดการณ์กำไรนะจะเติบโตประมาณ 5% นะครับก็ทะลุ 800 ล้านบาทในปี 2018 นะครับด้วยฐานรายได้ในปีนี้นะครับอยู่ที่ 5,150 ล้านบาท แล้วก็มีการกำหนดคำแนะนำซื้อสำหรับหุ้น PR9 นะครับให้ราคาเป้าหมายที่ 30 บาท ถ้าเทียบกับราคาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีอัพไซด์อยู่ถึง 21% เลยทีเดียวนะครับ
ก็ถือว่าคาดการณ์ดีนะรอดูตัวเลขจริงจะออกมา
ครับ
เป็นอย่างไรซึ่งแน่นอนครับ PR9 ถือว่าเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลชั้นนำนะ ที่น่าจับตามองในแง่ของตัวหุ้น
ใช่
คือถ้าวันนี้เราพูดถึงโรงพยาบาลชั้นนำอื่นๆอย่าง BDMS อย่าง BH ก็คือบำรุงราษฎร์
อ่า
ก็ต้องบอกว่าด้วยฐานที่มันใหญ่มหึมาอยู่แล้วเนี่ย
อืม
นะฮะการเติบโต มันก็ดูจะจำกัดมากกว่าตรง PR9
ใช่
ซึ่ง PR9 วันนี้กำลังไต่ระดับขึ้นมานะแล้วเขาก็มีการขยาย
อ่า
Facility นะก็คือการเปิดตึกใหม่
อ่าใช่
แน่นอนมันก็ส่งผลทำให้เขาสามารถที่จะให้บริการเรื่องของศูนย์เฉพาะทางได้มากขึ้น สามารถรองรับผู้ป่วย IPD ได้มากขึ้น เหล่านี้คือปัจจัย การเติบโตหลักของธุรกิจโรงพยาบาลนะฮะอย่างที่บอกว่า BH กับ BDMS อันนั้นฐานเขาใหญ่อยู่แล้ว
อ่า
ฉะนั้นผลประกอบการเนี่ยเขาจะมั่นคงแต่มันจะไม่ได้เห็นการเติบโต
อือฮึ
นะฮะแบบเด่นชัดเพราะด้วยฐานที่ใหญ่
อ่า อ่าใช่
ใช่ไหมฮะนี่กลับมามองที่
ครับ
PR9 นั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าในช่วงกรอบประมาณสัก 4-5 เดือนที่ผ่านมาราคาหุ้นก็มีการไต่ระดับนะครับก็ทยอยปรับฐานขึ้นมา เรื่อยๆจากแถวบริเวณ 16-17 บาทเนี่ยขึ้นมาปัจจุบัน 24.80 นะครับขึ้นมาเยอะจริงแต่ก็เป็นลักษณะของการขึ้นมาสอดคล้องกับตัวผลประกอบการซึ่งก็หมายถึงตัวปัจจัยพื้นฐานที่มีพัฒนาการเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ถ้าไตรมาส 4 ออกมานิวไฮอีกเนี่ยตรงนี้มันก็มีโอกาสที่จะหนุนนำให้ราคาหุ้นมีโอกาสจะขยับขึ้นได้ต่อเนื่องใช่ไหมเพราะเขาก็ส่งสัญญาณว่าอย่างปี
ครับ
68 เนี้ย
ฮะ
บวกลบคูณหารปัจจัยด้านต่างๆออกมาละแนวโน้มผลประกอบการน่าจะเติบโตเป็นตัวเลข 2 หลักอย่างต่อเนื่อง
อืม
นั่นแปลว่าทำไมฮะราคาหุ้นมันมีโอกาสจะขยับได้ต่อ
อ่าใช่
นะ ก็ถือว่า perform มาได้ดีโดยตลอดนะฮะสำหรับ PR9
ครับ
น่าจับตามองครับ